กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุยทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราจะมาคุยกับบทความจาก Wizarding World กันกับเรื่องของนิสัยของคนแบบไหนในโลกเวทมนต์ที่เป็นเนื้อคู่ของคุณ ในวันนี้ครับเราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ในวันนี้เราจะลองมาพูดคุยกับเรื่องราวของตัวละครที่มีนิสัยต่างๆที่เราอาจจะต้องพากันตกหลุมรักแต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเพื่อความหลากหลายในอันดับที่เราเลือกมานั้นมันจะมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายสลับกันไปเพื่อให้เพื่อนๆได้รู้ถึงนิสัยของแต่ละคนว่าแบบไหนถูกใจเพื่อนๆมากที่สุดอย่ามัวเสียเวลากันเลยดีกว่าครับเราไปรับชมและรับฟังกันเลยดีกว่า คนใส่ใจ หากคุณเป็นคนที่ต้องการคนที่ใส่ใจเข้าใจเราได้เป็นอย่างดีก็คงหนีไม่พ้นกับชายคนนี้ครับ นิวส์ สคาแมนเดอร์ อย่างใน Fantastic Beasts นั้น นิวส์เป็นคนที่ใส่ใจทุกรายละเอียดของสิ่งมีชีวิตต่างๆครับที่อยู่ภายในกระเป๋าของเขาเขาเป็นคนที่แสดงออกถึงความรักและให้เกียรติพวกมันแม้กระทั่งส่วนที่ไม่สำคัญเขายังให้ความสัมพันธ์กับพวกมันทุกอย่างเอาง่ายๆเลยนะครับจำตอน Off Culas ได้ไหมครับหลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะโจมตีแต่นิวส์ครับเลือกที่จะทำให้มันสงบลงด้วยความอ่อนโยนในมุมมองของคนรักก็เช่นกันครับเขาเป็นชายที่ไม่เคยกลัวครับที่จะให้เธอได้เห็นถึงด้านที่อ่อนแอที่สุดของเขาสำหรับในข้อนี้แล้วนะครับสาวๆน่าจะถูกใจกันไปตามๆกันเลยนิวส์เป็นชายที่เราได้เห็นในโลกเวทมนต์ว่าเขาเป็นคนที่รักและแสดงออกมากแค่ไหนว่าผู้หญิงคนที่เขารักนั้นพิเศษมากๆครับและจะเป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นตลอดไป คนที่คุยได้ทุกเรื่อง ถ้าจะมีใครเหมาะสมกับเรื่องนี้มากที่สุดเลยนะครับก็คงเป็นใครไปไม่ได้เลยครับนอกจากแม่มดผู้รอบรู้อย่างเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์เธอจะกลายเป็นคู่รักที่สมบูรณ์แบบของคุณเธอเป็นคนที่ฉลาดฉลาดมากๆครับและเป็นคนที่มีความรู้เรื่องราวต่างๆเกือบทุกด้านสมุนไพรเหรอโอเคศิษย์ของเอลฟ์ประจำบ้านเหรอได้เลยเรื่องเวทมนต์เหรอโอ้ยถนัดหรือแม้กระทั่งเรื่องความรู้สึกครับถ้าหากว่ารู้ตัวเองว่าเป็นสายเมาส์การอยู่กับเฮอร์ไมโอนี่นั้นก็น่าสนุกนะครับคุยกันโต้วาทีกันด้วยความรู้ชนกันด้วยปัญญาหลายๆคนอาจจะชอบโมเมนต์ที่ว่ามีคนเข้าใจคุยได้ทุกเรื่องแค่อยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่เราสามารถคุยกับเขาได้ตลอดเวลาและทุกๆเรื่องทุกเหตุการณ์ คนที่มีนิสัยรวย ถ้าพูดถึงความหรูหราต้องตระกูลไหนล่ะครับ หัวทองทองวางมั่นๆหน่อย ใช่แล้วครับ มัลฟอย หากคุณเป็นคนที่ชอบความ bad bad หรือหรูหราอะไรประมาณนี้ เดโกมัลฟอยก็เป็นทางเลือกที่ไม่เลวนะครับ ไปกินร้านอาหารหรูๆ บัตรเข้างานพิเศษระดับพรีเมียม เสื้อผ้าแบบ Limited Edition ไปเที่ยวไหนก็ได้ ใช้ชีวิตเยี่ยงราชา ก็เดโกนี่แหละครับ คือคำตอบที่ดีที่สุดละ นิสัยนี้คือนิสัยในฝันของใครหลายๆคนนะครับ นิสัยรวย ชีวิตนี้ถ้าเจอคนแบบนี้ก็คงไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วล่ะครับในชีวิต ก็แค่ยืดอกและนั่งแบบสุลต่านได้เลย ทำไมอ่ะ ก็ฉันรวย คนที่รักในกีฬา สำหรับสายกีฬาชอบดูบอลเล่นบาส มีผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ผมอยากจะแนะนำ เธอคนนั้นก็คือจินนี่วิสลีย์ครับ สาวน้อยทรงสปอร์ตรักในกีฬา ไม่เพียงแค่ว่าเธออยู่ในทีมควิดดิชกริฟฟินดอร์เท่านั้นนะครับ เธอยังเล่นมันอย่างมืออาชีพอีกด้วย แถมยังมีทีมโปรดของเธออีก จนท้ายที่สุดแล้วนะครับ จินนี่วิสลีย์กลายเป็นบรรณาธิการกีฬาเดลี่พอเฟกและถ้าคุณชอบกีฬาล่ะครับ แม่หญิงคนนี้นี่แหละครับ คือคำตอบ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล เทนนิส ว่ายน้ำ กีฬาต่างๆครับ เธอสามารถเข้าใจกับเราได้เป็นอย่างดี มันอาจจะกลายเป็นคู่รักที่แสนวิเศษเลยก็ได้นะครับ มันก็ดีนะครับ กับการที่อยู่กับคนที่ชอบในสิ่งเดียวกัน และเข้าใจในสิ่งเดียวกัน และรักอะไรที่เหมือนเหมือนกัน คนที่พาคุณอิ่ม สำหรับมนุษย์ที่รักในของหวาน เค้กนุ่มๆ การจะมีใครสักคนที่ทำอาหารอร่อยๆให้คุณกินนั้น มันก็คงดีมากๆเลยใช่ไหมครับ และคนที่เราจะพูดถึงในตอนนี้ก็คือคำตอบครับ เจคอบโควาสกี้ ต้องบอกว่าชายคนนี้คือเต็งหนึ่งในเรื่องนี้เลยครับ เขามีพรสวรรค์เรื่องการสร้างสรรค์ ส่วนเรื่องของความอร่อยนั้น ไม่ต้องพูดถึงครับ อร่อยเด็ดเจ็ดย่านน้ำ สิ่งที่ทำให้ร้านของเขาดังได้ขนาดนั้นนะครับ เป็นเพราะจินตนาการของเขา และความอร่อยที่ยากจะลืมไม่ลง หากคุณบอกว่าคุณนี่แหละ คือแฟนพันธุ์แท้ขนมหวาน เจคอบโควาสกี้นี่แหละครับ คือคู่แท้ของคุณ สบายใจได้เลยนะครับ เรื่องงานครัว เพราะผู้ชายคนนี้จะบรรเลงอย่างบันเทิงให้เราเพลิดเพลินอย่างแน่นอนครับ คนที่มีสไตล์ นิฟอดาราทองส์เป็นคำตอบที่ดีที่สุดครับสำหรับข้อนี้ เธอเป็นคนที่มีแนวอย่างชัดเจน ในมาดของสาวพัง รักในความสนุกสนาน และถ้าเกิดว่าคุณชอบวงล็อกสักวงหนึ่งนะครับ และเผอิญว่าคุณเป็นแฟนกับนิฟอดอร่าแน่นอนครับว่าคุณต้องจองบัตรถึงสองใบอย่างแน่นอนครับ เพราะเธอพร้อมที่จะอาละวาดไปกับคุณ ใส่ชุดเท่ๆ ไปกันแบบเป็นคู่หูป่วนโลกเวทมนต์ ขับรถตัดหญ้าฝ่าทุ่งลาเวนเดอร์ ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานและใช้ให้คุ้ม แต่อย่าลืมนะครับว่าคนอย่างนิฟาดอร่าซุ่มซ่ามากๆนะครับ ระหว่างที่เธอไปงานคอนเสิร์ตกับคุณก็ระวังระวังนะครับ เธออาจจะลื่นและไปแบดหน้าใครเข้า หามสองโรงพยาบาลเช่นกันนะครับ บอกไว้ก่อน เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวในวันนี้ นิสัยของคนแบบไหนครับ คือเนื้อคู่ของคุณในโลกเวทมนต์ เลือกกันได้หรือยังครับ ถ้าเลือกไม่ได้จริงๆก็ ผมยินดีเป็นชายคนนั้นนะครับ แต่ผมอาจจะบันเทิงบันเทิงหน่อยนะครับ เป็นแนวๆแบบบรรลัยซะมากกว่าฮะ แต่ไม่ว่ายังไงเลยก็ตามนะครับ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กัน และถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับกดระฆัง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป กดแชร์สักนิดให้เพื่อนๆของทุกคนได้มาดูด้วยกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ